สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport ในคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นแต่ผมไม่เล็กนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อีกรอบหนึ่งคลิปที่แล้วผมยังไม่เข็ดครับอาจารย์วิทยาศาสตร์ที่สอนผมเนี่ยแทบจะกำหมัดเลยทีเดียวมั่วตัวกันไปหมดแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็จะมั่วเหมือนเดิม เพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นและอาจารย์ที่สอนวิทยาศาสตร์จะได้กำหมัดมากขึ้นครับการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่เฉลยแล้วเวลาในการต่อสู้นอกโลกนานแค่ไหนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบร่วมกันครับก่อนที่จะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนในการนำคลิปต่อๆไปครับผม ในการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่หลังจากที่บรัสนั้นย้ายทั้งสองคนออกสู่อวกาศการต่อสู้กันนอกโลกและก็เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานเอาซะเหลือเกินทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันแป๊บเดียวครับแต่มันมีบางอย่างเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้พวกเรารู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกี่นาทีวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปคำนวณสูตรวิทยาศาสตร์และก็หาคำตอบได้อย่างถูกต้องครับว่าไซตามะกับกาโร่อยู่บนอวกาศกี่นาทีตัวของกาโร่ไม่ต้องหายใจก็ได้ตรงนี้พวกเราน่าจะเข้าใจกันแล้วส่วนตัวของไซตามะจะหายใจหรือไม่หายใจกั้นหายใจหรือเปล่าแล้วแต่ไซตามะเลยนะเป็นเป็นตัวบั๊กโคตรโหดโคตรอลังการแข็งแกร่งเหลือเกินแข็งแกร่งเกินคำบรรยายแบบไร้ขีดจำกัดนะครับตรงนั้นพวกเราจะมีทฤษฎีไหนหรือเชื่อทฤษฎีไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคิดว่าไซตามะนั้นหายใจได้หรือคิดว่าไซตามะนั้นกั้นหายใจอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับตัวของไซตามะเนี่ยก็ทำให้พวกเราเห็นแล้วนะว่าอากาศในปอดของไซตามะมันมีมากแค่ไหนยกตัวอย่างเช่นการจามใส่ดาวพฤหัสกลุ่มแก๊สนั้นถูกสลายหายไปอะไรประมาณนี้นะครับมันทำให้พวกเราได้เห็นว่าลมในช่องปอดของไซตามะนั้นมันเยอะเหลือเกินแข็งแกร่งเกินจินตนาการจริงๆอากาศที่อยู่ในปอดของไซตามะมากมายขนาดนี้ผมเรียกเลยเลยว่าออกซิเจนในตัวของไซตามะสามารถหล่อเลี้ยงร่างกายได้เป็นปีครับไม่ต้องหายใจก็ได้หรอมั้งแข็งแกร่งขนาดนั้นยิ่งพูดไปอาจารย์วิทยาศาสตร์ที่ผมเคยได้เกรดสองมาโดยตลอดเนี่ยแทบจะกำหมัดอยู่ที่บ้านกันเลยทีเดียวนะครับผมจะหยุดการพูดเรื่องของการหายใจนอกอวกาศของไซตามะไปเลยแล้วกันขอโทษนะครับอาจารย์ความรู้ผมมีแค่นี้จริงๆคราวนี้มาพูดคุยกันครับว่าผมรู้ได้ยังไงกับการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่ที่เป็นไปอย่างดุเดือดนั้นมีระยะเวลาการต่อสู้กันอยู่นอกโลกกี่นาทีผมเริ่มจากตรงนี้ครับการที่บาสย้ายไซตามะและกาโร่ที่กำลังจะต่อยหมัดเข้าหากันกลายเป็นหมัดคูณสองของไซตามะนั้นและหมัดนี้มันก็ทำให้เกิดแรงมหาศาลต่อยตุ้มแสงสว่างเจิดจ้าเจิดจลาดเปี้ยงป้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่บริเวณที่อยู่ระหว่างโลกกับพระจันทร์นั่นเองครับตรงนี้มันเป็นแสงจ้าที่ใหญ่มากๆแทบเท่ากับแทบจะเป็นโลกเลยทีเดียวนะมันใหญ่ขนาดนั้นเลยทีเดียวและคราวนี้เนี่ยการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่นั้นถูกบาสส่งไปยังดาวพฤหัสหรือดาวไอโอนั่นเองครับทั้งสองคนต่อสู้กันได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นกาโร่ก็ได้เห็นแสงที่เปล่งประกายจากพื้นที่ที่เป็นโลกกาโร่เลยใช้รูหนูตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมเพื่อนๆถ้าเข้าใจ กฎของรูหนู หรือกฎของการย้ายข้ามมิติเพียงเศษเสี้ยววินาทีจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งเพื่อนๆอธิบายด้วยนะครับตรงนี้ผมไม่อยากอธิบายผมงงงผมเนี่ยไม่อยากกินยาพาราต่อแสงนั้นมันเกิดขึ้นนานมาแล้วครับเป็นแสงที่ไซตามะกับกาโร่ปะทะกันนั่นแหละแต่กว่าที่มันจะเดินทางมาถึงดวงดาว ไอ โอ นั้นมันใช้ระยะเวลาความเร็วแสงครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยสามารถคำนวณแสงนั้นว่ามันมีระยะเวลาเดินทางมาถึงดวงดาว ไอ โอ จนทำให้กาโร่และไซตามะเห็นแสงนั้นกินระยะเวลาไปนานเท่าไหร่นั่นก็คือสูตรคำนวณว่าทั้งสองคนต่อสู้กันบนกลางอากาศนานแค่ไหนครับผมโอ้โหสุดยอด นี่คือความคิดของผมเองนะครับล้วนๆเลยคราวนี้เรามาดูสูตรครับโลกกับดาว ไอ โอ นั้นห่างกันประมาณหกร้อยยี่สิบแปดล้านสามแสนกิโลเมตรเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสูตรคำนวณดังที่ผมคำนวณให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หกพันสองร้อยแปดสิบสาม คูณด้วย สิบ ยกกำลัง ห้า คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สาม เมตรต่อวินาทีตรงนี้เป็นหน่วยของวินาทีนะครับนั่นมันก็หมายความว่าความเร็วทั้งหมดนั้นมันก็คือ หกพันสองร้อยแปดสิบสาม คูณ สิบ ยกกำลัง แปด ต่อวินาทีคราวนี้มาดูความเร็วแสงครับ C หรือความเร็วแสงสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาทีนี่คือความเร็วของแสงครับตรงนี้ก็มาเทียบกันนะครับว่าความเร็วแสงกับระยะทางนั้นเมื่อมาหารกันแล้วมันจะได้เท่าไหร่ตรงนี้ผมหารเรียบร้อยแล้วนะผมไม่อธิบายเพื่อนๆนะครับผมงงผมก็จะหารมาได้เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือ สองพันเก้าสิบสี่จุดสามสาม วินาทีคราวนี้เรามาเปลี่ยนวินาทีเป็นนาทีกันครับด้วยการหารหกสิบเพราะฉะนั้นก็ราวๆ สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ประมาณนั้นนะแต่ผมตีเป็นกลมๆนั่นก็คือสามสิบห้านาทีครับ จบครับทั้งหมดทั้งมวลไซตามะกับกาโร่ต่อสู้กัน สามสิบห้า นาที ซึ่งหากว่าไซตามะกั้นหายใจเอาไว้ตรงนี้ก็แสดงว่าไซตามะนั้นกั้นหายใจถึง สามสิบห้า นาทีครับหรือถ้าหากไซตามะหายใจก็แล้วแต่ไซตามะเลยนะเพราะไซตามะเป็นตัวบั๊กไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นมันเหนือกฎเกณฑ์ทุกอย่างเลยครับตัวของไซตามะคราวนี้เมื่อตัวของกาโร่เห็นแสงที่เกิดขึ้นยังโลกกาโร่ก็วาร์ปและข้ามมิติหรือมิติอะไรของกาโร่ตรงนี้ผมก็ไม่สามารถอธิบายเพื่อนๆได้นะครับและกาโร่ก็เคลื่อนย้ายมายังโลกด้วยความรวดเร็วแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดถึงความบั๊กของไซตามะผมไม่เห็นว่าไซตามะนั้นพุ่งเข้ามาข้ามมิติมากับกาโร่นะครับตรงนี้ผมก็แอบคิดนะครับว่าตัวของไซตามะเองเคลื่อนย้ายจากดาวไอโอมายังโลกเพียงเสียเสี้ยววินาทีนั่นมันหมายความว่าความเร็วของไซตามะมันเหนือแสงไปหลายเท่านักและก็สามารถเดินทางแบบข้ามมิติเพียงเศษเสี้ยววินาทีจากดาวพฤหัสจนถึงโลกเลยทีเดียวนี่มันจะเป็นตัวบั๊กเวอร์วังอลังการขนาดนี้ได้อย่างไรถ้าเก่งขนาดนี้แข็งแกร่งขนาดนี้รวดเร็วขนาดนี้ยอมเถอะครับพระเจ้าก็มีร้องแหละความเร็วหรือความแข็งแกร่งขนาดนี้ผมอวยไซตามะอีกแล้วทุกคนตรงนี้ผมก็เดานะครับเพื่อนๆคิดว่าไซตามะมาเองหรือว่าแอบเข้ามาในมิติของกาโร่ตรงนี้เพื่อนๆอธิบายแล้วบอกผมด้วยนะว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร ส่วนผมนั้นคิดให้ไซตามะมันเวอร์วังครับเพราะฉะนั้นไซตามะมาเองไม่ต้องพึ่งมิติของกาโร่ก็ได้ไซตามะมันเร็วเหลือเกินอวยอ่ะอวยแบบสุดๆและเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรกับการต่อสู้ที่สุดแสนจะยาวนานหรือเพื่อนๆมีสูตรคำนวณที่มันถูกต้องมากกว่าผมก็อย่าลืมงัดข้อเข้ามาเลยครับวิทยาศาสตร์เกรดสองของผมมันสุดยอดเหลือเกินหรือเพื่อนๆคิดว่าผมคิดคำนวณผิดเพื่อนๆก็คำนวณให้ผมได้เข้าใจมากกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับสูตรคำนวณของเพื่อนๆมันเหมือนกับคลิปคลิปนี้พวกเรามาแข่งสูตรคำนวณว่าใครจะถูกต้องที่สุดนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะผมชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคนครับและอีกประเด็นหนึ่งขออธิบายเพิ่มเติมนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดไม่จบนั่นก็คือการยึดพลังคืนการที่พระเจ้ายึดพลังคืนจากกาโร่และกาโร่ก็กลายเป็นเกลือครับเอาเป็นว่าจบแค่นี้เลยทีเดียวส่วนคำอธิบายว่าทำไมกลายเป็นเกลือนั้นผมก็พูดในคลิปที่แล้วครับกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ส่วนในคลิปนี้เพื่อนๆก็พูดคุยกันเยอะๆนะครับถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับคลิปตัวเต็มมาวันพฤหัสตอนเช้านะ